สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีให้เรา Copy หน้าของในเว็บ หรือว่า salepage ของ ConverrPage ให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดของหน้าใหม่ เราก๊อปจากหน้าเดิมมาได้เลยนะครับสำหรับการ Copy หน้านะครับ เราก็ไปที่ salepage ที่เราต้องการนะครับ ไปที่จัดการครับ เราจำเป็นต้องมีหน้ามาก่อนนะครับ เราถึงจะ Copy ได้ ผมจะลองเปิดตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าที่ผมเนี่ยลงข้อมูลไปแล้วนะครับ มีเป็นรูป มีเป็น ข้อความนะครับ เป็นคลิปวิดีโอ มีปุ่ม มี slideshow ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสมมติว่าเราเนี่ยลงเป็นแบบข้อมูลนะครับ อาจจะเป็นตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการจะใช้ในหน้าอื่นครับ เราก็สามารถ Copy ได้ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือถ้าเกิดหน้าไหนเนี่ยเรามีการลงรูปไว้จำนวนเยอะๆนะครับ แล้วก็รูปนั้นอ่ะมีขนาดใหญ่สำหรับขนาดรูปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะลงขนาดที่เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ โดยที่ความละเอียดเนี่ยยังคมชัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดรูปของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่ เวลาที่คนอื่นเนี่ยที่เข้ามานะครับ เขาอาจจะเปิดด้วยมือถือ อินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ดีนะครับ สัญญาณไม่ดีเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถโหลดรูปนั้นได้ เขาก็จะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีในการที่เข้ามาในเว็บหรือว่า salepage ของเรานะครับ ไม่ควรจะเกินเยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณต่ำกว่า 100 หรือว่า 100 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราจะ Copy หน้าเนี่ย รูปของเราไม่ควรจะเยอะมากนะครับ ยิ่งถ้าเรามีรูปใหญ่ๆแบบหลายๆ KB นะครับ เกือบจะ1 เมกอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าเรามีรูปพวกนั้นเยอะนะครับ จะทำให้การ Copy เนี่ยบางทีอาจจะขัดข้อง เพราะว่ามันเป็นข้อมูลจำนวนมากนะครับ ก็คือหลักๆเลยเนี่ย ถ้าเกิดเรา Copy ไม่ผ่านนะครับ สาเหตุอาจจะมาจากรูปภาพที่ขนาดใหญ่สำหรับวิธีการ Copy นะครับ ก็จริงๆมากดตรงนี้นะครับ ปุ่มข้างหน้า แล้วกดคัดลอกเว็บครับ ตรงนี้ก็จะมี Pop up เด้งมาให้เราเนี่ยตั้งชื่อหน้าใหม่ ที่สำคัญเลยก็คือเป็น URL ตรงนี้นะครับ เป็น endpoint คือจะไม่สามารถซ้ำกันกับของเก่าได้นะครับ ข้างบนเนี่ยซ้ำกันได้ แล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำควรจะเป็นหน้าที่ไม่ซ้ำกันนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ แล้วกดยืนยันนะครับ2รอบนี่ครับ ก็ทำการคัดลอกหน้านี้มาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งต้นทางคือนี้ครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูนะครับ ครับ อันนี้คือ salepage Index 4444 นะครับ ที่ผม Copy มา จะเห็นว่าก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ตรงกับ salepage อันแรกที่ผมเนี่ยใช้เป็นตัวตั้งต้นนะครับ ที่ Copy มาหน้านี้ครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หรือว่าสอบถามมาที่ทางหน้าเพจได้นะครับ ที่ Facebook หรือว่า Line แอดได้ครับ อยากจะติดตามคลิปวิดีโอเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ของ ConverrPage เนี่ยก็กดติดตามได้นะครับ กด Subscribe และกดเครื่องหมายกระดิ่งครับ